กินไข่ เลี่ยง 5 ข้อผิดพลาด อันตรายที่ผู้สูงอายุต้องรู้
ใครกินไข่ทุกเช้าบ้างครับ ถ้าใช่เลยนะ พิมพ์เลข 1กับอายุมาหน่อยสิครับ เพราะว่าไข่ที่เราคิดว่ามันดีต่อสุขภาพเนี่ย บางทีมันอาจจะกำลังทำร้ายตับ ทำร้ายสมอง หรือแม้กระทั่งทำให้นอนไม่หลับแบบที่เราไม่รู้ตัวเลยก็ได้ โดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับคนที่อายุเกิน 60 ปีขึ้นไป วันนี้เราจะมาเจาะลึก 5 ข้อผิดพลาด ที่อาจเปลี่ยนอาหารเช้าจานโปรดให้กลายเป็นตัวการทำลายสุขภาพได้เลยครับ ฟังแล้วน่าคิดเลยใช่ไหมครับ ว่าอาหารที่เราไว้ใจที่เราว่าดีต่อสุขภาพเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นดาบสองคมได้ โดยที่เราไม่เคยระแคะระคายมาก่อนเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อตัวเลขอายุของเราเพิ่มมากขึ้นครับ คือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าพออายุมากขึ้นเนี่ยร่างกายเรามันไม่เหมือนเดิม ระบบย่อยอาหารทำงานช้าลง ตับไตก็เริ่มถดถอย นี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมบางคนกินอะไรนิดหน่อยก็ท้องอืดแน่นท้องง่ายกว่าแต่ก่อนเยอะเลย เพราะฉะนั้นวิธีการกินเนี่ยมันสำคัญไม่แพ้สิ่งที่กินเลยครับ เอาละครับ และนี่คือหัวใจสำคัญของเรื่องในวันนี้เลย เราจะมาดูกันชัดๆเลยว่า 5 ข้อผิดพลาดที่หลายคนทำเป็นประจำโดยไม่รู้ตัวเนี่ย มันมีอะไรบ้าง แล้วมันส่งผลกระทบโดยตรงกับร่างกายของผู้สูงวัยยังไง มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะครับ ข้อนี้เนี่ยผมว่ามันเกิดจากความตั้งใจที่ดีมากๆเลยนะ แต่เป็นความตั้งใจดีที่น่าเป็นห่วงครับ นั่นก็คือความกลัวเรื่องคอเลสเตอรอลนั่นเอง สารภาพมาซะดีๆครับ ใครเคยทำแบบนี้บ้าง เพราะว่ากลัวคอเลสเตอรอลในไข่แดง ก็เลยทิ้งไข่แดงไปเลย กินแต่ไข่ขาว แต่รู้ไหมครับว่าการทำแบบนี้เนี่ย เรากำลังสร้างปัญหาใหม่ขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวเลยนะ อ่ะ กลไกมันเป็นแบบนี้ครับ คือในไข่ขาวดิบๆ หรือที่ไม่สุกดีเนี่ย มันจะมีโปรตีนตัวหนึ่งชื่อว่าอะวิดิน เจ้านี่มันทำตัวเหมือนกุญแจมือเลยครับ มันจะพุ่งเข้าไปล็อกวิตามิน B7 หรือไบโอติน ซึ่งเป็นวิตามินที่สำคัญมากๆกับระบบประสาทและสมองของเรา พอมันล็อกปุ๊บ ร่างกายก็เอาไปใช้ไม่ได้ สุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่าเราขาดวิตามินตัวนี้ไปซะอย่างนั้นครับ เรื่องนี้เป็นเคสจริงที่น่าตกใจมากเลยนะครับ มีผู้ป่วยท่านหนึ่งเนี่ย มีอาการชาปลายมือปลายเท้า กล้ามเนื้ออ่อนแรงจนขนาดติดกระดุมเสื้อเองยังไม่ได้เลย ตอนแรกก็ตกใจ คิดว่าเป็นโรคหลอดเลือดสมองแน่ๆ แต่พอคุณหมอซักประวัติอย่างละเอียด ถึงได้รู้ว่าสาเหตุมาจากการกินแต่ไข่ขาวต้มทุกเช้า ติดต่อกันมาหลายปี จนร่างกายขาดไบโอตินอย่างรุนแรงเลยครับ เพราะฉะนั้นวิธีแก้เนี่ยง่ายนิดเดียวเลยครับ แค่กลับมากินไข่ทั้งฟอง กินทั้งไข่ขาวและไข่แดง ธรรมชาติเขาออกแบบมาให้มันสมดุลกันอยู่แล้วครับ แล้วก็ควรกินคู่กับพวกผักที่มีกากใยสูงๆ เพื่อประโยชน์สูงสุด ส่วนปริมาณที่กำลังดีสำหรับผู้สูงวัยส่วนใหญ่ก็คือวันละ 1 ฟองครับผม มาต่อกันที่ข้อที่ 2 เลย ข้อนี้เป็นพฤติกรรมที่เห็นกันบ่อยมากในบ้านเราเลยค่ะ นั่นก็คือการกินไข่ดิบหรือไข่ลวกที่มันยังไม่สุกดี อย่างไข่ลวกตอนเช้าเนี่ย ตัวดีเลย มันมีภัยเงียบตัวหนึ่งที่เรามองไม่เห็นครับ นั่นคือเชื้อซาลโมเนลลา ถ้าเป็นคนหนุ่มสาวเจอเข้าไป ก็อาจจะแค่ท้องเสียเล็กๆ น้อยๆ แต่สำหรับผู้สูงวัยที่ภูมิต้านทานมันไม่ได้แข็งแรงเหมือนเก่าแล้วเนี่ย เชื้อตัวนี้อันตรายมากนะครับ อาจจะทำให้ลำไส้อักเสบรุนแรง ขาดน้ำหนักหนักๆ หรือที่น่ากลัวที่สุดเลยก็คือ ติดเชื้อในกระแสเลือดได้เลยครับ เคยมีเคสของคุณลุงท่านหนึ่งนะครับ แข็งแรงมาตลอดชีวิตเลย แล้วก็มีกิจวัตรคือ ดื่มไข่ดิบผสมเครื่องดื่มทุกเช้า เชื่อว่าบำรุงร่างกาย แต่แล้ววันดีคืนดีก็ปวดท้องรุนแรง จนต้องเข้าโรงพยาบาล สรุปคือติดเชื้อซัลโมเนลลาในกระแสเลือด เรื่องนี้สอนให้รู้เลยนะครับว่า ความแข็งแรงในอดีตเนี่ยไม่ได้การันตีความปลอดภัยในปัจจุบันเลย วิธีที่ปลอดภัยที่สุดก็คือทำให้มันสุกครับ ง่ายๆเลย การต้มไข่ให้สุกสนิทเนี่ย มันไม่แค่ฆ่าเชื้อโรคอย่างเดียวนะครับ แต่มันยังทำให้โปรตีนในไข่ย่อยง่ายขึ้นด้วยทำให้ร่างกายดูดซึมไปใช้ประโยชน์ได้ดีกว่าเดิมอีกต่างหาก ต่อกันเลยที่ข้อที่ 3 ข้อนี้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆ แล้วก็หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลย นั่นก็คือการกินไข่พร้อมๆกับยาประจำตัวครับ เรื่องนี้สำคัญมากครับ ทำไมเราไม่ควรกินไข่พร้อมยาบางชนิด ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ยาละลายลิ่มเลือดที่หลายท่านใช้อยู่ วิตามินเคในไข่แดงเนี่ยมันจะไปต้านฤทธิ์ยาเลย หรือพวกยาปฏิชีวนะ ยาบำรุงธาตุเหล็ก โปรตีนในไข่มันก็จะเข้าไปจับกับตัวยาทำให้ยาดูดซึมเข้าร่างกายไม่ได้ กลายเป็นว่ากินยาไปก็เสียเปล่าครับ ทางออกไม่ใช่ให้เลิกกินไข่นะครับ แต่การจัดการเวลาให้ดีขึ้นจำเป็นกฎเหล็กไว้เลยนะ เว้นระยะห่างอย่างน้อย 2-4 ชั่วโมง ระหว่างมื้ออาหารที่กินไข่กับการกินยา และที่สำคัญที่สุดเลยนะสำหรับคนที่ต้องกินยาประจำควรจะปรึกษาคุณหมอหรือเภสัชกรทุกครั้งครับ ข้อนี้อาจจะฟังดูแปลกๆหน่อยนะครับ แล้วก็อาจจะขัดกับความเชื่อของหลายๆ คนเลย นั่นก็คือการกินไข่เร็วเกินไปในช่วงเช้าครับ คือร่างกายของเรามันมีนาฬิกาชีวิตของมันครับ ในช่วงเช้าตรู่เลยนะ ประมาณ 6 โมงถึง 8 โมงเช้าเนี่ย ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนความเครียดที่ชื่อว่าคอร์ติซอลออกมาเยอะที่สุด ซึ่งมันจะไปสั่งให้ตับผลิตคอเลสเตอรอลออกมา ทีนี้พอเรากินไข่ซึ่งมีคอเลสเตอรอลอยู่แล้วเข้าไปในช่วงเวลานั้นพอดี มันก็เหมือนเป็นการเพิ่มภาระให้ตับแบบ 2 เด้งเลยครับ นี่แหละคือสาเหตุที่บางคนกินไข่ตอนเช้าปุ๊บ รู้สึกแน่นท้อง จุกเสียดหรือกรดไหลย้อนกำเริบขึ้นมาทันที เอาละครับ นอกจากเรื่องเวลาแล้ว วิธีการปรุงก็สำคัญไม่แพ้กันเลย แล้วข้อสุดท้ายนี่นะ ผมว่าน่าจะเป็นข้อที่หลายคนทำบ่อยที่สุดแล้วล่ะ เพราะมันคือเมนูโปรดของคนไทยหลาย ๆ คนเลยครับ ใช่แล้วครับ ไข่ดาวกรอบๆนี่แหละครับ คือตัวปัญหาเลย ความอร่อยที่เราคุ้นเคยเนี่ยมันแฝงอันตรายไว้นะครับ ความร้อนสูงๆ จากการทอดด้วยน้ำมันเยอะๆ เนี่ย มันไม่ได้แค่ทำลายโคลีน สารอาหารสำคัญที่ช่วยบำรุงสมองในไข่แดงนะ แต่มันยังทำให้โปรตีนแข็งกระด้าง ย่อยยากขึ้น แล้วก็ยังสร้างสารที่ทำให้ร่างกายอักเสบ ซึ่งนี่แหละเป็นสาเหตุของอาการท้องอืด แน่นท้อง กรดไหลย้อนได้เลยครับ เอาละครับ หลังจากที่เราฟังข้อที่ต้องระวังกันไปแล้ว ตอนนี้เรามาเปลี่ยนมุมมองกันดีกว่า จากการแก้ปัญหามาเป็นการสร้างเสริมสุขภาพ เพราะจริงๆ แล้วไข่ไม่ใช่ศัตรูเลยนะครับ ถ้าเรารู้วิธีกินที่ถูกต้อง นี่คือตัวอย่างเมนูไข่ที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้สูงวัยเลยครับ อันดับหนึ่งเลยนะ ไข่ตุ๋นครับ สุดยอดเมนูเลย เพราะมันนุ่ม ย่อยง่าย แล้วก็รักษาสารอาหารไว้ได้ครบถ้วนที่สุด รองลงมาก็คือ ไข่ต้มที่สุกปลอดภัย ได้โปรตีนเต็มๆ แต่ถ้าอยากกินไข่เจียวไข่คนจริงๆ ก็ให้ใช้ไฟอ่อนๆ นะครับ แล้วก็ใช้น้ำมันดีๆ แค่นิดเดียวพอ มาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะครับ ประเด็นที่สำคัญที่สุดที่อยากจะฝากไว้ก็คือ สุขภาพที่ดีเนี่ย มันเริ่มต้นจากการกินให้ถูกวิธี ถูกเวลา และในปริมาณที่เหมาะสมนี่แหละครับ และนี่คือคำเตือนที่สำคัญที่สุดนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นคำแนะนำโดยทั่วไปนะ สำหรับท่านที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นไขมันในเลือดสูง เบาหวาน โรคไต หรือว่าต้องกินยาประจำ โดยเฉพาะยาละลายลิ่มเลือด ควรจะปรึกษาคุณหมอหรือเภสัชกรก่อนเสมอเลยนะครับ ก่อนที่จะปรับเปลี่ยนการกินไข่เป็นประจำ เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของตัวเราเอง สุดท้ายนี้อยากชวนให้ลองสำรวจตัวเองดูนะครับว่าปกติแล้วที่บ้านกินไข่แบบไหนกันบ้าง แล้วพอฟังจบแล้วจะเริ่มปรับเปลี่ยนจากข้อไหนก่อนเป็นอันดับแรก ลองคอมเมนต์บอกเล่ากันหน่อยนะครับ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ในวันนี้ อาจจะสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ให้กับสุขภาพของเราในระยะยาวได้เลยนะครับ